สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการเทียบโอนผลการเรียนเทียบโอนความรู้และประสบการณ์เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของงานใด มีสี่ตัวเลือกตอบกอไก่งานทะเบียน ขอไข่งานวัดผลและประเมินผล คอควายงานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน งองูงานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา คำถามข้อนี้นะครับเขาจะถามถึง ในส่วนของหน้าที่และความรับผิดชอบของงานใด ซึ่ง นะครับได้ดำเนินการเกี่ยวกับการเทียบโอนผลการเรียนเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ให้กับนักเรียนนักศึกษา ก็ จะต้องไปอ่านเนื้อหาในระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกี่ยวกับหน้าที่และความรับผิดชอบของงานและแผนกนะครับ ก็จะมีตัวเลือกตอบของงานแต่ละงานอยู่ในนี้นะครับสี่ สี่งานด้วยกัน ถ้าท่านจะรู้จริงๆนะท่านต้องรู้ก่อนว่า มันเป็นหน้าที่ของงานไหนนะครับแล้วก็งานนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในฝ่ายไหนด้วยนะครับถึงจะจะรู้แบบค่อนข้างลึกพอสมควรนะ คำถามข้อนี้นะครับทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบก็คือ ข้อ ขอไข่ครับ งานวัดผลและประเมินผล ฝ่ายวิชาการจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเทียบโอนผลการเรียนเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้เรียนนะครับ เป็นหน้าที่ของงานวัดผลและประเมินผล ส่วนการตอบคำถามข้ออื่นมาเนี่ย ถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยนะครับท่านตอบมาผิดแน่นอนเพราะว่ามันเป็น หน้าที่ของงานที่เขาเขียนไว้ใน เขาเรียกว่าระเบียบนั้นโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นการบอกหน้าที่ของงานวัดผลและประเมินผลว่า ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับการเทียบโอนผลการเรียนเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ ของผู้เรียนเข้ามาเนี่ย งานวัดผลจะต้องเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินงานจะต้องไปประสานในเรื่องของ ครูผู้สอนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นะก็เฉลยข้อขอไข่นะครับ มาดูในส่วนของ เนื้อหาที่ใช้ในการตอบนะครับก็จะอยู่ในระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับข้อสามสิบเจ็ด งานวัดผลประเมินผลมีหน้าที่นะครับแล้วก็จะอยู่ในเก้าวงเล็บครับดำเนินการเกี่ยวกับการเทียบโอนผลการเรียนเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้เรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ตอบตามระเบียบโดยตรงนะครับ หลายท่านก็ตอบคำถามข้อนี้ได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็มั่นใจว่าน่าจะอ่านหนังสือมาดีนะครับหรือเคยทำงานอยู่ในงานนี้มาก่อน ก็ จะรู้บทบาทของตัวเองดีนะครับย้ำครับเฉลยเป็นข้อ ขอไข่นะครับงานวัดผลและประเมินผลมีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการเทียบโอนความรู้ และประสบการณ์แล้วก็เทียบโอนผลการเรียนให้กับผู้เรียนนะครับ หลายท่านก็เลือกตอบเป็น Emotion นะครับ ก็ตามรูปเลยนะครับ ถ้ารูปหัวใจ รูปห่วงใยก็เป็นกอไก่ หัวเราะคอไข่ ว้าวคอควาย เศร้าก็งองูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเฉลยไปลงใน คอมเมนต์ให้นะครับ ท่านก็ดูว่าท่านตอบถูกหรือตอบผิดนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยหลายท่านเนี่ยตอบได้อย่างถูกต้องเลยนะครับ ส่วนเขาจะนำข้อสอบข้อนี้ไปออก ข้อสอบจริงหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ ท่านมีหน้าที่เตรียมตัวไปก็เตรียมตัวให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ